ตักน้ำเชื่อมราดลงไปเลยค่ะ โรยด้วยถั่วลิสงคั่วป่น กุ้งแห้งคั่วมาใหม่ใหม่หอมหอม มะพร้าวคั่ว แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปอีกรอบ
ขั้นตอนคั่วมะพร้าวค่ะ ซื้อมะพร้าวขูดมาครึ่งโลเด้อค่ะ แล้วมาคั่วให้มันแห้งให้มันหอม คั่วไฟอ่อนๆเด้อจ้ะมันสิไหม้ คั่วไฟอ่อนๆคั่วไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ สีเริ่มจะเหลืองแล้วค่ะทุกคนคั่วไปอีกจักหน่อยหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่อยปรุง ขั้นตอนต่อไปมาคั่วถั่วลิสงกันเลยค่ะ ซื้ออันที่เขา คั่วแล้วล่ะจ้ะแต่ว่าเอามาคั่วอุ่นใหม่เนาะค่ะมันสิได้บ่เหม็นอับเนาะ เพื่อความแซ่บ เขาคั่วมาสุกแล้วล่ะแต่เราเอามาอุ่นใหม่ ย้านมันเหม็นอับแล้วมันสิเสียรสชาติเนาะค่ะ หลายขั้นตอนนิดนึงแต่รับรองได้เลยว่าอร่อยคุ้มค่าแน่ๆเลยค่ะ ได้แล้วค่ะถั่วลิสงป่นหอมๆเลย ต่อไปเรามาล้างกุ้งแห้ง ล้างกุ้งแห้งให้สะอาดเลยเด้อค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปคั่วใหม่ จริงๆอยากได้กุ้งตัวใหญ่เด้อค่ะอยู่ตลาด สำโรงบ่มี คั่วด้วยไฟอ่อนเด้อค่ะเดี๋ยวมันจะไหม้ ที่เราล้างแล้วมาคั่วใหม่ก็เพื่อลดความเค็มนำเด้อค่ะ ได้ที่พอใจแล้วค่ะ เราต้องมาพักไว้ให้มันเย็นเลยเด้อค่ะ ขั้นตอนต่อไปเรามาหั่นหอมแดงกันนะคะ หั่นแบบ พอดีล่ะจ้ะบ่หนาไม่หนาไม่บางนะคะ ปริมาณตามชอบใจเลยนะคะ ตั้งกระทะใส่น้ำเปิดไฟอ่อนๆเลยค่ะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไป ใส่น้ำตาลทราย ใส่กะปิลงไป ใส่น้ำปลาจักหน่อยเด้อค่ะ เพิ่มความหอม คนทุกอย่างให้ละลายเลยค่ะ เคี่ยวให้มันเหนียวเลยเด้อค่ะ ใส่ไฟอ่อนคนไปเรื่อยๆ น้ำเชื่อมของเราเริ่มข้นแล้วค่ะ ใส่พริกป่นลงไปเลย ใส่พริกสดหั่นใส่ลงไปเลย หลายเติบอยู่ ใส่กุ้งแห้งจักหน่อย แบ่งมาใส่เด้อค่ะ อีกครึ่งหนึ่งก็เอาไว้โรยหน้า ตามด้วยหอมแดงหั่นเลยค่ะ เราจะทิ้งไว้ให้มันเย็นแล้วเราก็จะมาชิมกันเด้อค่ะ
ตักน้ำเชื่อมราดลงไปเลยค่ะ โรยด้วยถั่วลิสงคั่วป่น กุ้งแห้งคั่วมาใหม่ใหม่หอมหอม มะพร้าวคั่ว แล้วก็ราดน้ำจิ้มลงไปอีกรอบ